ก่อนที่ผมจะ มาเล่าเรื่องนี้เนี่ย คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ เรื่องกระแส God Pack ใน Wonder Pick เนี่ย มันก็เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของเขาส่งตัวแทนแบบแอบมาโปรโมตตาม community ต่างๆ หรือเปล่า หรือว่า เป็นคนไทยเองนี่แหละที่เริ่มเสาะแสวงหาแล้วก็เริ่มแบบเกิดการกระจายข่าวแบบปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ ก็เลยทำให้กระแสเรื่อง God Pack ใน Wonder Pick เนี่ย มันเริ่มกลับมาเป็น topic แล้วคนก็เริ่มพูดคุยกันเยอะขึ้นเรื่อยๆ สำหรับใครที่อาจจะเพิ่งมาเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย ก็ ขอเล่ามหากาพย์ <laughs> Wonder Pick หน่อยละกัน เรื่องเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงสิ้นปีที่แล้ว ก็คือช่วงประมาณเดือนธันวาคมนะครับ ช่วงนั้นเนี่ย ก็แพ็คแรกของเกมนะครับ ยัง launch อยู่ก็คือ Mystical Island นะครับ แล้วก็ประจวบเหมาะกับ มันมีแพ็คพิเศษ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแพ็คฉลองคริสต์มาสหรือว่าแพ็คฉลองปีใหม่นะ แต่ว่าแพ็คนั้นน่ะ มันเป็นแพ็คทองที่จะให้ทุกคนน่ะแบบเหมือนซื้อทองเก็บไว้ ปกติเวลาเราซื้อทองมันจะมีเป็นโบนัสมาใช่ปะแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันมีแพ็คพิเศษก็คือเป็นแพ็คทองอีกเซตหนึ่ง คนก็ซื้อทองเก็บกันไว้ เพราะว่ากะว่าจะเก็บทองเนี้ย ไว้เปิดซองหน้าก็คือซอง Space Time Smackdown แต่ว่าตอนนั้นไอซอง Space Time Smackdown ยังไม่มานะ อย่างที่บอกมันยังเป็นช่วงซอง Mystical Island อยู่นะครับ ทุกคนก็พากันเติมทองกันหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันถูกจริงๆ มันถูกแล้วมันได้เยอะมาก ผมจำได้ว่าตอนนั้นที่ผมแบบนั่งคำนวณกันในไลฟ์อะมันเป็นทองที่ถูกกว่าทองที่เราซื้อกันในปัจจุบันอีกนะ นั่นแหละ แต่ความพีคเนี่ย มันมาอยู่ที่ว่าอยู่ๆมันมีกระแสแบบ God Pack ใน Wonder Pick เกิดขึ้น ซึ่งตอนแรกอะในไทยมันก็ยังไม่เยอะมากนะครับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมก็เลยแบบไหนลองเข้าไปดูใน community ต่างชาติซิ ไอ้ God Pack Wonder Pick มันยังไง มันทำได้จริงไหมนะฮะ ก็ได้เข้าไปศึกษาข้อมูล ปรากฏว่า เฮ้ย แม่งทำได้จริงว่ะนะครับ แต่ตอนนั้นอะยอมรับเลยว่าค่อนข้างคิดน้อย ผมก็เลยพอเรารู้วิธีแล้วอะเนาะ เราก็อยากจะแชร์ต่อ ผมก็เลยทำเป็นคลิปขึ้นมาเลย เป็นคลิปแบบว่าสอนทำ God Pack มาใน Wonder Pick อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปรากฏว่า คนก็แชร์ โอ้โห คลิปนั้นคนดูเยอะมาก คนก็แชร์กันไปแบบเต็มไปหมดนะครับ แล้วผมก็สร้าง Discord ขึ้นมา เพราะว่าอยากให้มันมี community แชร์ God Pack ใน Wonder Pick อะเป็นของคนไทยด้วยกันนะครับ ผมก็เลยทำ Discord ขึ้นมา แล้วก็ทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ต้องบอกก่อนนะว่า God Pack ใน Wonder Pick ณตอนนั้นอะมันไม่เหมือนตอนนี้ มันไม่เหมือนยังไงก็คือ ณตอนนั้นเนี่ย Wonder Pick เนี่ยมันยังไม่ถูกปรับระบบใหม่ ก็คือถ้าสมมุติว่า คนรี ID แล้ว ได้ God Pack ตั้งแต่ช่วงแบบ 2-3 แพ็คแรกที่เปิดอะแล้วถ้าเราแบบแห่กัน add friend ไปอะมันก็มีโอกาสที่ God Pack นั้นอะมันจะมาขึ้นใน Wonder Pick ของคนที่ add ไปใช่ป่ะ รวมไปถึงคนที่ไม่ได้เปิดซองเยอะๆ ก็คือเปิดวันละซอง2ซองแล้วบังเอิญได้อะมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ทีนี้พอ เรื่องนี้มันเริ่มถูกกระจายไปเป็นวงกว้าง ไม่ใช่แค่ในไทยนะ ก็คือในต่างจริงๆในต่างประเทศอะก่อนในไทยด้วยซ้ำนะครับพอมันเริ่มกระจายไป คนเริ่มทำแบบ God Pack Wonder Pick กันเยอะขึ้น commu มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ณตอนนั้นอะ commu ส่วนใหญ่คือฟรี มันจะมี commu ที่เป็นภาษาอังกฤษของต่างชาติ แล้วก็มี commu ไทยของเรา แล้วก็มี commu จีน แต่ตอนนั้นอะมันไม่ได้มีการเก็บเงินไม่ได้มีการอะไรเลย ทุกคนสามารถแบบทำตามกติกาของ Discord อาจจะมีการแบบ add ไป add กลับ หรือว่าการที่จะกดรับ add นั้นจะต้องแบบมีเงื่อนไขต้องตั้งโปรไฟล์ยังไง ต้องตั้ง emblem ยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายอ่ะพอ add กันได้ ทุกคนได้ God Pack ก็สามารถกดกัน กลายเป็นว่าทองเป็นจำนวนมหาศาลที่เราเติมเอาไว้เพื่อจะเปิดซองใหม่อ่ะก็ถูกเอามาใช้ในการกด Wonder Pick นะครับทีนี้ในอีกมุมหนึ่งมันก็มีกลุ่มคนที่ต่อต้านเรื่องนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ย วิธีเนี้ยมันเหมือนเป็นกลโกง มันเหมือนเป็นการแบบใช้ช่องโหว่ในการที่จะหาการ์ด rare แต่ก็มีหลายๆคนออกมาเถียงว่า มันก็ไม่เชิงว่าใช้ช่องโหว่หรือว่าทำให้เกมแบบเสียเปรียบหรือว่าเสียรายได้ขนาดนั้น เพราะอย่าลืมว่าการที่คนจะกด God Pack อะ มันก็เต็มไปด้วยค่าใช้จ่ายเหมือนกันอะถ้าใครมี Energy มี นาฬิกาส้มเยอะอย่างเงี้ย ก็สามารถกดได้ในระดับหนึ่ง แต่เชื่อเถอะว่าณช่วงนั้นน่ะ ใครที่ดองนาฬิกาส้ม ใครที่มี Energy Wonder Pick อะใช้หมด ยังไงก็ต้องเติมทองต่อเพื่อกด God Pack อยู่ดี ผมว่าช่วงนั้นอะเป็นช่วงที่คนใช้ทองแบบเยอะมากจริงๆ คือเข้าใจปะการที่ God Pack มาโผล่อะคือ rate ในการที่เราจะได้การ์ด rare อะยังไงมันสูงกว่าการแบบเปิดซองอยู่แล้วไง ทุกคนก็เลยยอมกล้าที่จะเสี่ยงกับ ตัว God Pack ใน Wonder Pick นี้นะครับ แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกมันก็มีคนที่รู้สึกว่าไม่ชอบ หรือว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ จนสุดท้ายแล้วการกด God Pack ใน Wonder Pick เนี่ยก็มีระยะเวลาประมาณ 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่งนะครับ ในที่สุดเกมก็ออกมาเคลื่อนไหว อย่างแรกเลยก็คือทำการปรับเปลี่ยนนะครับทำการปรับเปลี่ยนระบบ Wonder Pick ใหม่ จากเดิมเนี่ยที่ พอ Wonder Pick ขึ้นแล้วเรา add friend ไป Wonder Pick ก็จะมีโอกาสมาขึ้นในของเราใช่ปะแต่หลังจากนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว ก็คือจะต้องเป็นเพื่อนกันก่อน ถ้า God Pack ขึ้น ถึงจะมาโผล่ใน Wonder Pick นะครับ อ่ะ อันนี้คืออย่างแรก เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้การกด God Pack ใน Wonder Pick เดิมเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป เหตุการณ์นี้เนี่ยก็ทำให้แบบหลายๆ community ที่ถูกสร้างมาเพื่อแบบทำ God Pack ใน Wonder Pick โดยเฉพาะเนี่ยก็ล่มไปหลาย commu เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ Developer ก็มีการปล่อยจดหมายฉบับหนึ่งออกมา แต่ว่าจดหมายฉบับนี้มันก็ไม่เชิงออกมาแบบเตือน ผู้เล่นที่ทำแบบ God Pack ใน Wonder Pick ซะทีเดียว แต่ว่าก็เป็นจดหมายที่ เหมือนพูดรวมๆอะว่า เกมเนี่ยไม่สนับสนุนให้ผู้เล่นแบบต้องเสียค่าใช้จ่ายไปกับบุคคลที่ 3 ไม่ว่าจะเป็นการแบบซื้อขาย ID ซื้อขายการเทรดการ์ดนะครับประมาณนี้ แต่ว่าเขาไม่ได้พูดถึงเรื่อง การต้องเสียเงินไปกับการทำ God Pack ใน Wonder Pick อะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่าทำไมอยู่ๆจดหมายฉบับนี้ถึงโผล่ขึ้นมา เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็พูดไปใช่ไหมล่ะว่า community ที่ทำ God Pack ใน Wonder Pick แทบจะทุกกลุ่มอ่ะ มันส่วนใหญ่มันไม่มีค่าใช้จ่าย ขอแค่แบบ ทำตามกติกาหรือว่าเงื่อนไขของเขาได้อะเราก็แบบได้รับ God Pack มาใน Wonder Pick ทันทีใช่ไหมล่ะ สาเหตุหนึ่งอันนี้ผมคิดเองนะ เพราะว่าคือจดหมายอ่ะมันมาหลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น นั่นก็คือมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับ สร้างแบบ community ขึ้นมาโดยมีการเก็บค่าใช้จ่ายในการเข้าไปใน community นั้นเพื่อไปรับ God Pack จาก Wonder Pick แล้วก็เขาก็แบบพยายามโปรโมทตลอดว่าGod Pack จาก Wonder Pick ของเขาอ่ะดีกว่า God Pack ทั่วไปนะ ตรงที่มันเป็น 4/5 มันบางทีมัน 5/5 เลยอะไรเงี้ย 4/5 กับ 5/5 คืออะไรอ่ะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะ คือ God Pack เนี่ยปกติมันจะต้องประกอบไปด้วยการ์ด1ดาว แล้วก็การ์ด2ดาว ถ้ามีการ์ด2ดาว4ใบ การ์ด1ดาว1ใบเนี่ยก็จะเป็น 4/5 คนจะเลือกประมาณนี้กันเยอะ เพราะว่าความเสี่ยงมันน้อยลงไง นะครับ หรือถ้า 5/5 เนี่ยก็คือแบบโอ้โหดีมาก คือกดใบไหนยังไงก็ได้2ดาวแน่นอนอะไรประมาณนั้น นั่นแหละ คราวนี้พอ commu นั้นอ่ะ มันโปรโมทแบบโจ่งแจ้งเกินไปอ่ะ แล้วมันเก็บเงินแบบโจ่งแจ้งเกินไปทั้งที่ commu ก่อนหน้านี้เขาไม่มีใครเก็บเงินเลยอ่ะ ผมก็เลยคิดว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ ทางเกมอ่ะต้องออกมาเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับ หลังจากที่ เกมออกมาเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นการโพสต์นะครับ จดหมายเตือนผู้เล่น รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนระบบ Wonder Pick ใหม่เนี่ย มันก็ทำให้ผู้เล่นหลายๆคนนะครับ เริ่มตระหนักได้แล้วว่าอ่ะโอเค แสดงว่าเกมเนี่ยเขาไม่ happy นะครับ กับการที่เราแบบอาศัยช่องโหว่ในการทำ God Pack Wonder Pick ประมาณนี้นะครับ กระแสนี้มันก็เลยหายไปเลยนะครับ หายไปตั้งแต่ช่วงเดือนช่วงกลางเดือนมกราเลยก็คือหายไปเลยนะครับ จนผ่านมา 4-5 เดือนนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนมิถุนายนแล้วนะครับ ก็ กระแส God Pack ใน Wonder Pick มันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเดิมพอสมควร แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยต่างจากช่วงสุดท้ายก่อนที่กระแสมันจะหายไปซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมกับแฟนก็ได้ลอง ไปใช้งานดู เพราะว่าอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้คือ disclaimer ก่อนนะว่ารอบนี้เนี่ยผมไม่ได้สนับสนุนให้ทำเหมือนครั้งที่แล้วแล้วนะ อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปแบบผมพาเจาะลึกรายละเอียดวิธีทำอะไรทุกอย่างเลย เพราะว่าณตอนนั้นน่ะเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหา แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่มาพูดให้ฟังเพราะว่าสำหรับผมอะผมรู้สึกว่า สิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ไปแล้วนึกออกปะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะทำคุณก็อาจจะต้องไปหาช่องทางแล้วก็วิธีทำกันเอาเองนะครับ <laughs> หรือว่าสำหรับใครที่ไม่ได้สนใจอยากทำแต่ว่ามาฟังให้รู้ไว้ว่าอ่ะณวันนี้ มันกลับมาอีกแล้วนะ God Pack ใน Wonder Pick อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ มาฟังกันได้นะครับ อ่ะรู้กันแค่นี้ <laughs> God Pack อันใหม่เนี่ย ก็จะมีความคล้ายเดิมตรงที่อ่ะเราก็ต้องเข้าไปใน community ของเขานะครับ แล้วก็ ต้องไปทำการแจ้งว่าเนี่ยเราสนใจนะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็จะติดต่อกลับมา แล้วก็ทำการแจ้ง ID เกมนะครับกับ ID เกมในที่นี้ไม่ใช่ ID Login นะ ก็คือ ID ที่เราเอาไว้ใช้ add friend กันนะครับfriend เป็น friend ID อ่ะบอกแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ อีเมลเป็นอีเมลอะไรก็ได้ครับ ไม่ต้องเป็นอีเมลที่ผูกกับเกมนะครับ อีเมลไก่ อีเมลอะไรก็ได้นะครับ เพื่อที่เขาจะได้ส่ง notification เนี่ยมาที่อีเมลเราของเรานะครับ ประมาณนั้น พอส่งไปเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเขา confirm แล้วอะไรประมาณนี้ เขาจะสร้าง Account หนึ่งขึ้นมาให้กับเรานะครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ที่เขาสร้างขึ้นมา แล้วก็เอา Account ที่เขาให้เราอะ กรอกเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นั้น ในหน้าเว็บไซต์นั้นมีอะไรนะครับ ก็จะมี ข้อมูล ID ของเรา แล้วก็มันจะเป็นแบบเป็นคำสั่งให้เราเลือกว่าเราต้องการที่จะ ได้การ์ดนะครับจากซองไหน แล้วอยากได้การ์ดใบไหนเป็นพิเศษ มันจะทำเป็นระบบระเบียบมากเลยเว้ยคือเขาแบบเขาทำมาดีมากอะแต่ว่ามันก็ จะไปชมก็แปลกๆเนาะ แต่นั่นแหละก็นั่นแหละให้รู้ไว้ว่าเขาทำมาค่อนข้างดีนะครับ ก็พอเราเลือกแพ็คเลือกการ์ดที่เราต้องการแล้วอะก็กด confirm ไป หลังจากนั้นก็คือรอไม่นานครับ รอชั่วโมง 2 ชั่วโมง ทีนี้ในระหว่างที่รอเนี่ย เราก็จะต้องมาทำการลบเพื่อนทั้งหมดออกเหมือนเดิมอันนี้สำหรับใครที่อาจจะไม่ทัน God Pack ครั้งที่แล้ว ก็คือการทำ God Pack ใน Wonder Pick เนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องลบเพื่อนทั้งหมดออกนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็เหมือนกัน ครั้งนี้ก็ต้องลบเพื่อนทั้งหมดออก ภายในช่วงระยะเวลา 2 ชั่วโมงเนี่ย จะมี ID add มาหาเราเป็นจำนวนมากเลยครับ ประมาณแบบ 20-30 ID ได้อะเราต้องกดรับ add ทั้งหมดเลยนะครับ ทีเนี้ยพอกดรับ add ทั้งหมดแล้วใช่ป่ะ เราก็มีหน้าที่รอครับ อาจจะ 2 ชั่วโมง อาจจะ 4 ชั่วโมงอะไรเงี้ย อย่างผมประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ ในระหว่างที่รอ 2-4 ชั่วโมงเนี่ย หลังจากที่เรา add friend ทั้งหมดแล้วอะเนาะ ถ้า God Pack มันเกิดขึ้น เขาจะทำการส่ง notification มาที่อีเมลของเราเลยนะครับ ซึ่งผมก็อย่างที่บอกอะที่ผมลองอะก็คือผมอยากได้เป็นกาโอกาเอ็นนะครับ ผมก็ทำในระบบไปว่าผมอยากได้กาโอกาเอ็นอะไรเงี้ย มันก็มาจริงๆนะครับ God Pack มันก็มาจริงๆ ตาม notification ในอีเมลอ่ะผมก็กดไปนะครับ ก็ได้กาโอกาเอ็นมาเป็นที่เรียบร้อยอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใจดีแจกฟรีนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะแจกฟรีครั้งแรกอะต้องบอกแบบนี้ เขาจะแจก God Pack ให้เราฟรีอะครั้งแรก แต่ว่าถ้าเราอยากจะใช้งานต่ออะก็คือมีค่าบริการ ซึ่งค่าบริการคือมหาศาลมาก คืออาสำหรับบางคน เอาอย่างนี้แล้วกัน คือมันแล้วแต่คนเนาะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าแพง บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่แพง ก็ขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์ของแต่ละคนแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอามากางให้ดูเลยว่าค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับการใช้งาน God Pack ต่อไปหลังจากที่เราแบบใช้ฟรี1ครั้งไปแล้วนะ ก็คือหากเราต้องการใช้งานเนี่ย เราต้องเติม coin นะครับ เข้าไปในระบบขั้นต่ำเนี่ยเป็นจำนวน 100 coin ก็คือ 50 ดอลนะครับ 50 ดอลตอนนี้ตีเป็นเงินไทยนะ อันนี้เอาแบบล่าสุดเลยก็คือ 1,628 บาท คุณต้องเติมเงิน 1,628 บาทเนี่ยเข้าไปในระบบนะครับ และการกด God Pack 1 ครั้งเนี่ย มันจะใช้ 8 coin นะครับ ซึ่ง 8 coin เนี่ย มันก็จะเท่ากับ4 ดอลนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะสามารถกดGod Pack อะได้ทั้งหมดนะครับ เป็นจำนวน 12 ครั้ง แต่ว่าก็จะเหลือ coin อยู่ในนั้นนิดนึง เหมือนเขาก็ใช้แบบกลไกทางการตลาดอะก็คือสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากเหลือ coin ไว้อะคุณต้องเติม 200 คุณต้องเติม 200 coin ถึงจะใช้แบบพอดีหมดเลย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเติมแค่ 100 coin อะมันก็เพียงพอแล้ว แล้วก็อ่ะ coin ที่มันค้างอยู่ในระบบก็ปล่อยทิ้งไปเลย อาจจะอย่างนั้นก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่นั่นแหละก็คือถ้าเราเติม 100 coin ไปแล้ว ก็ให้รับรู้ไว้ว่าเราจะกดได้ทั้งหมดเนี่ย 12 ครั้งนะครับ ก็ Wonder Pick 1 ครั้งเนี่ยตก 130 บาท คิดว่าแพงไหมล่ะ อ่ะ อันเนี้ยคือเราได้มาละ แต่ว่าทุกคนอย่าลืมว่า มันไม่ได้การันตีว่าเราจะได้การ์ดที่เราต้องการอ่ะอันนี้สำหรับใครที่ไม่เคยเข้าวงการ God Pack ใน Wonder Pick มาก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าบางคนอาจจะฟังแล้วแบบ อุ๊ย เดี๋ยวนี้มันโกงก็ได้ขนาดนี้เลยเหรอ อยากได้การ์ดอะไรสามารถซื้อได้เลยเหรอ No ครับ No เพราะว่าอ่ะอย่างเมื่อกี้ถ้าผมอยากได้กาโอกาเอ็นใช่ปะไอ Wonder Pick เนี่ยมันมีการ์ดมาโชว์ 5 ใบ กาโอกาเอ็นอาจจะมาใบเดียว อีก 4 ใบเป็นอะไรไม่รู้ ถ้าเกิดว่าเราเสีย 130 บาทไปอ่ะ มันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้กาโอกาเอ็นนะ ถ้าเราไม่ได้ดวงดีกดได้กาโอกาเอ็นน่ะ ถูกปะล่ะ ถ้าแบบว่าอ่ะสมมุติว่าเราเลือกกาโอกาเอ็นแล้วปรากฏว่า Wonder Pick ขึ้น อ้าว ครั้งแรกดันไปกดได้อย่างอื่นที่ไม่ใช่กาโอกาเอ็น แต่เราอยากได้กาโอกาเอ็น เราก็ต้องเสีย Wonder Pick ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้กาโอกาเอ็นอยู่ดี อ่ะ อันเนี้ยคือความเสี่ยงที่เราต้องรับให้ได้นะครับ นั่นแหละผมเลยแบบจะบอกเสมอว่า ถ้ามันฟรีเหมือนอย่างแต่ก่อน มันก็ไม่มีปัญหา แต่พอแบบการกดทุกครั้งมันมีค่าใช้จ่ายอ่ะ ผมเลยไม่ค่อยอยากสนับสนุนเท่าไหร่นะครับ เออ ทีนี้มันยังไม่จบเท่านั้น เพราะทุกคนอย่าลืมว่าเราไม่ได้เสียเงินแค่การทำให้เขาอ่ะเอา God Pack มาโชว์ใน Wonder Pick ของเราเท่านั้น ทุกครั้งที่เรากด Wonder Pick มันก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน อย่างที่บอก ถ้าเรามี Energy ถ้าเรามีนาฬิกาส้มเยอะ อ่ะเราก็อาจจะกดฟรีไปได้หลายครั้งอยู่ แต่สำหรับใครที่ไม่ค่อยได้ดองพวกนี้เท่าไหร่ หรือว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ดองนาฬิกาส้ม แล้วก็ไม่มี Energy เลย แล้วต้องการที่จะกด God Pack ใน Wonder Pick อ่ะ การกด God Pack Wonder Pick 1 ครั้ง มันจะต้องใช้ 4 Energy เนาะ ซึ่งสำหรับใครที่ไม่มี Energy เลยอ่ะ การที่จะเติม Energy 4 ครั้งเนี่ย มันต้องใช้นาฬิกาทั้งหมด 48 อัน แล้วก็ถ้าเรานะครับไม่มีนาฬิกาเลยนะครับ แล้วเราต้องใช้ทองเนี่ยเติมนาฬิกาเพื่อเอาไปเติม Energy เนี่ย มันจะใช้ประมาณ 26 ทอง ซึ่ง 26 ทองเนี่ยเราต้องเติมแพ็ค 199 บาท ดังนั้น 199 บาท บวกกับจำนวนการกด God Pack จาก Wonder Pick 1 ครั้ง เท่ากับว่าเราต้องเสียเงินเป็นจำนวน 329 บาท และไอ้ 329 บาทเนี่ย ไม่การันตีด้วยนะ ว่าเราจะได้การ์ดที่เราต้องการไหม แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเราแบบโชคดี pick ได้การ์ดที่ต้องการก็จบไปนะครับ เออ แล้วช่วงนี้แบบมันมี sneak peek ด้วย ผมว่าโอกาสที่จะกดได้มันก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยแค่เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆ จากการที่ได้ไปลองมานะครับ แต่ก็นั่นแหละ การทำแบบนี้ผมว่าทางเกมอ่ะเขาก็ไม่ได้happy สักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทุกครั้งที่เรากด Wonder Pick เกมก็ได้เงินนะ ไม่ใช่เกมไม่ได้เงินอะไรประมาณเนี้ย เรามั่นใจได้ไงว่าเกมเขาจะไม่โอเค คือถ้าเขาโอเคอ่ะเขาคงไม่ take action ตั้งแต่ครั้งที่แล้วหรอกนะครับ เออ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะต้องรับความเสี่ยงนิดนึง เพราะด้วยความที่คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่าระบบเขาทำงานอะไรยังไง แต่ว่าคือตอนแรกอะผมก็ถามแฟนนะว่าเฮ้ยเขาจะรู้ได้ไงวะว่า God Pack ที่เขาทำอะมันมาโชว์ของเราแล้ว แล้วแบบมันมี notification แจ้งเตือนมาที่อีเมลเรา แล้วพอเรากดเข้ามาในเกมแม่งมันมี God Pack ขึ้นจริงๆอะ คืออะผมเข้าใจได้ว่า ถ้าสมมุตินะ เขาแบบเขา run ID ของเขาอะแล้ว God Pack มันขึ้นมา แล้วเขาแจ้งเตือนเราเข้าใจ แต่ว่ามันก็ยังไม่ชัวร์นี่ว่า God Pack จะมาโชว์ของเราอะแต่อันนี้คือเขาชัวร์เลยว่า God Pack มันมาโชว์ของเรา แล้วเราไม่สามารถแบบโมเมได้ว่า เอ้ยยังไม่ได้ God Pack อันนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายคือเขาก็สามารถแบบ confirm ให้ได้เลยว่าตอนนี้ God Pack มาขึ้นใน ID ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออผมก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเป็นกังวลในส่วนของตรงนี้นิดนึง อ่ะโอเคนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับของมหากาพย์ Wonder Pick นะครับ ตั้งแต่ ที่มันเกิดกระแสครั้งแรก มาจนถึงตอนนี้นะครับ อย่างที่บอก ฟังแล้วก็ตัดสินใจกันดีๆนะครับ ว่าจะทำหรือไม่ทำถ้าจะทำก็ต้องรับความเสี่ยงในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นID จะมีปัญหาในอนาคตไหม หรือว่าค่าใช้จ่ายที่เสียไปนะครับ มันคุ้มค่ากับการที่เราแบบต้องมาเสี่ยงกดว่าจะได้หรือไม่ได้อีกทีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคิดกันดีๆกันแล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่ผมเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันขาวหรือว่ามันดำผมมองว่าวิธีนี้มันเทาๆ ถามว่ามันหาช่องโหว่ไหมก็ในระดับหนึ่งนะครับ แต่การที่ เกมมันมีระบบนี้ขึ้นมา ผมว่าเขาก็คงคิดมาดีในระดับหนึ่งแล้วแหละ เพราะว่าทุกครั้งที่เรากด Wonder Pick เนี่ย เกมก็ยังคงได้รายได้อยู่ใช่ไหมล่ะนะครับ อ่ะ ตามนั้นนะครับ